สอนโกยกำไรสิ้นปีด้วยเส้น Bollinger Band มีกำไรหลักพันทุกวันแชร์วิธีมุมมองในการเทรดอย่างละเอียด โอเคครับก็กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับมิสเตอร์จีครับ และนี่คือช่องของ Easy Trade ครับ ช่องที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยทำกำไรในตลาด Binary Option ได้แบบง่ายๆ easy easy หมดเลยนะครับในวันนี้ครับผมพาเพื่อนมาทำกำไรในตลาด Binary Option ด้วยการแนะนำเทคนิคมือใหม่อีกแล้วนะครับโดย indicator ที่ผมจะเอามาแนะนำมือใหม่ในวันนี้เนี่ยเป็น indicator basic พื้นฐานอีกหนึ่งตัวครับ indicator ตัวนี้มีชื่อว่า Bollinger Band นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัว Bollinger Band เนี่ยจะทำกำไรได้ดีมากๆเลยสำหรับตลาดที่อยู่ในโซน sideway นะครับและมันก็ยังบอกเราได้อีกด้วยครับว่าตลาดในช่วงไหนเนี่ยวิ่งเป็นเทรนไหลนะครับดังนั้นผมจึงคิดว่ามีประโยชน์มากๆครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันนะครับทุกคนครับผมอยากให้เพื่อนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของ Easy Trade เอาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok ของ Easy Trade นะครับโดยเฉพาะ Facebook ของ Easy Trade ครับผมได้มีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวกับรวมไปถึงภาพออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดในรายวันนะผมก็เทรดวันไหนครับผมจะมีการอัปเดตให้เพื่อนดูครับและเพื่อนก็สามารถแวะเวียนกันเข้าไปดูได้ครับว่าภาพออเดอร์ต่างๆเหล่านั้นของผมเป็นยังไงครับเผื่อซะว่าถ้าทุกคนมาเทรดกันเองเนี่ยและเจอกราฟหน้าตาแบบเดียวกันกับของผมคุณก็อาจจะสามารถทำกำไรตามที่ผมทำกำไรได้นั่นเองนะครับ อย่างแรกครับตั้งค่า Bollinger Band ก่อนครับไปที่มุมซ้ายล่างตัวชี้วัดตรงนี้นะกดไปที่คำว่ายอดนิยมครับที่เลื่อนลงมาที่คำว่า Bollinger Band นะครับระยะเวลาเนี่ยโดยปกติถ้าเกิดเราจะเอาเป็นพื้นฐานเนี่ยจะใช้เป็น สิบสี่ ก็ได้นะครับส่วนวันนี้ผมจะขออนุญาตใช้ค่าเป็น ยี่สิบ แล้วกันนะครับถามผมว่าถ้าเรายิ่งใช้ระยะเวลาเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะมีความห่างของตัวเส้นนะครับที่จะไปชนกับแท่งเทียนที่น้อยกว่าเรียกสั้นๆง่ายๆว่าคุณจะหาจุดเข้าออเดอร์ได้ยากกว่าค่าปกติที่เป็น สิบสี่ นั่นเองนะครับดังนั้นแล้วยิ่ง Bollinger Band กว้างนะครับคุณก็จะยิ่งเห็นแท่งเทียนไปชน Bollinger Band น้อยลงไปด้วยนั่นเองนะครับคราวนี้ให้เราไปที่สีนะครับผมจะใช้สีด้านบนเป็นสีขาวด้านล่างเป็นสีขาวส่วนเส้นกลางผมใช้เป็นสีเหลืองแล้วกันนะอ่ะตรงนี้ก็เพิ่มความหนาให้เส้นเล็กน้อยครับและกดเลือกใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆคราวนี้ครับเราก็จะได้ Indicator Bollinger Band โผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้ครับในสภาวะตลาดที่กราฟเป็นเทรนไหลครับกราฟเนี่ยจะมีการวิ่งมาชน Bollinger Band นะครับและจะวิ่ง rebound หรือเป็นการกลับตัวระยะสั้นเนี่ยไม่เกินเส้นเหลืองเส้นกลางนะครับแล้วกราฟก็จะลงมาทำ low ใหม่เเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นตัวอย่างในภาพนี้นะครับเห็นไหมกราฟเนี่ยได้มีการวิ่งทะลุ Bollinger Band แล้วก็วิ่งลงมาชนเส้น Bollinger Band ตรงกลางนะครับสีเหลืองแล้วก็ไหลลงมาครับลงมาทำ low ใหม่เรื่อยๆแบบนี้นะครับเห็นไหมโดยที่ตัวแท่งเทียนเนี่ยจะไม่มีการวิ่งขึ้นไปแตะเส้นด้านบนแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็รู้ข้อมูลเอาไว้ก่อนครับว่ากราฟเนี่ยอยู่ในช่วงของเทรนไหลครับซึ่งในทางกลับกันครับหากคุณไปเจอกราฟที่อยู่ในโซน sideway นะครับเส้น Bollinger Band เนี่ยจะมีการวิ่งขึ้นลงระหว่างเส้นล่างจนถึงเส้นบนนะครับชนเส้นล่างวิ่งกลับขึ้นมานะครับชนเส้นบนวิ่งกลับลงมาครับชนเส้นล่างวิ่งกลับขึ้นมาชนเส้นบนวิ่งชนกันไปชนกันมาแบบนี้เราจะเรียกว่าโซนนี้เนี่ยเป็นโซนกรอบ sideway ครับและ Bollinger Band เนี่ยก็สามารถทำกำไรได้ดีในช่วงโซนกรอบ sideway ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและคราวนี้เนี่ยเมื่อทุกคนรู้ข้อมูลทั้งสองแบบแล้วครับว่ากราฟเนี่ยอยู่ในโซน sideway หรืออยู่ในโซนเทรนไหลนะครับคุณจะต้องมารู้จุดเข้าออเดอร์ของกราฟทั้งสองแบบนี้จาก Bollinger Band ก่อนครับซึ่งถ้ากราฟอยู่ในโซน sideway นะครับเมื่อไรก็ตามที่ Bollinger Band เนี่ยได้มีแท่งเทียนครับวิ่งทะลุเส้นบนหรือเส้นล่างมาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากการ confirm แล้วว่าคุณเห็นว่ามันเป็นโซน sideway นะค่อยเข้านะให้เพื่อนๆเนี่ยมาหาจังหวะเข้าออเดอร์ในตอนที่แท่งเทียนนะครับได้มีการปิดทะลุเส้นสีขาวด้านบนหรือด้านล่างครับผมจะยกตัวอย่างในจุดนี้ครับจะเป็นการปิดทะลุเส้นสีขาวด้านบนนะและคุณก็สามารถเปิดออเดอร์ในฝั่งตรงกันข้ามของกราฟได้เลยนะครับนั่นก็คือถ้ามันทะลุมาที่เส้นบนก็เตรียมเปิดออเดอร์ sell ครับในแท่งถัดไปนะอย่างนี้เนี่ยเราจะเล่นแบบมีการทบไม้สามไม้นั่นเองนะครับเช่นเดียวกันครับกับถ้าเกิดกราฟเนี่ยได้มีการทะลุโซน Bollinger Band เส้นด้านล่างมาไม่ว่าจะเป็นจุดนี้หรือจุดนี้นะครับให้เราเตรียมเปิดออเดอร์ buy ในแท่งถัดไปได้เลยนะครับคราวนี้ครับเรามาดูวิธีการเทรดในเทรนไหลกันบ้างครับอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนแล้วก็ confirm ก่อนนะครับว่ากราฟเนี่ยเป็นกรอบเทรนไหลอย่างชัดเจนนะครับสิ่งที่เราจะหาครับคือเราจะหาแท่งเทียนที่มีไส้เทียนและทะลุไปชนเส้นพอดีแต่ไม่เกินเส้นครับยกตัวอย่างในจุดนี้ครับทุกคนจะเห็นได้ว่าเทรนของกราฟเนี่ยวิ่งขึ้นอยู่ในกรอบเทรนไหลในฝั่งขาขึ้นนะมีการ confirm แล้วครับว่าราคาเนี่ยวิ่งลงมาไม่เกินเส้นเหลืองเลยนะครับแล้วราคาก็ยก high สูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับแท่งเทียนที่เราจะโฟกัสครับคือแท่งเทียนที่มีไส้เทียนวิ่งขึ้นไปอยู่ในโซนแบบนี้นะครับอยู่ในโซน Bollinger Band และลงมาปิดพอดีเส้น Bollinger Band หรือลงมาปิดใต้แนว Bollinger Band ครับหลังจากนั้นให้เพื่อนเนี่ยเปิด Order Buy ตามขึ้นไปครับและเพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะไปลองพาเพื่อนทำกำไรในตลาดจริงกันดูครับและเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าวันนี้ผมจะสามารถทำกำไรไปได้เท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์แรกครับตรงนี้เนี่ยผมเห็นแล้วว่าแท่งเทียนครับได้มีการวิ่งมาใกล้ๆเส้น Bollinger Band เส้นกลางนะผมมองว่าถ้าจุดนี้เนี่ยราคาของกราฟนะครับวิ่งขึ้นไปเนี่ยกราฟเป็นเทรนไหลชัดเจนครับเห็นไหมอ่าเป็นเทรนไหลชัดเจนเลยยก high สูงขึ้นเรื่อยๆครับก็มองว่าน่าจะทำกำไรในฝั่งขา buy ได้นะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาเตรียมเปิดออเดอร์ buy และเดี๋ยวเพื่อนๆมารอลุ้นกันครับว่ากราฟในเซตนี้เนี่ยผมสามารถทำกำไรได้หรือเปล่า โอ้โหดูเหมือนออเดอร์ที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีการทบเงินนะอันนี้อาจจะเป็นเพราะผมใจร้อนเองครับไม่รอให้ราคามันชนเส้นเหลืองนะครับมาออเดอร์ที่สองครับเตรียมทบเงินครับผมก็ใส่ไปที่ สองพัน บาทโอ้โหราคาไม่ดีเลยครับเพื่อนๆนะโอ้โหถ้าผมได้ราคาดีเนี่ยมันจะชนเส้น Bollinger Band พอดีนะครับเมื่อกี้นี้นับเวลาผิดไปนิดนึงนะอ่ะเรามารอลุ้นกันครับคิดว่าน่าจะไหวครับในออเดอร์นี้ และเรียบร้อยครับออเดอร์แรกก็บวกมาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาทครับก็ถือว่าตรงตามสูตรนะครับเดี๋ยวผมไปดูออเดอร์ถัดไปกันเลยดีกว่าครับมาเรามาดูในออเดอร์นี้ครับภาพเนี่ยจะคล้ายๆกับออเดอร์เมื่อกี้นี้นะแต่ออเดอร์นี้เนี่ยกราฟนะครับได้มีการวิ่งเข้าใกล้เส้น Bollinger Band เส้นกลางเป็นที่เรียบร้อยครับและกราฟทิศทางโดยรวมเป็นเทรนด์ไหลชัดเจนแบบที่ผม confirm แล้วนะเดี๋ยวผมจะเตรียมเปิดออเดอร์ buy ขึ้นไปเลยนะครับซึ่งผมมองว่าในจุดนี้เนี่ยน่าจะไปต่อได้แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมทบกันก่อนนะครับเพื่อนนะประดิวใหม่ขึ้นมาครับถ้าในเซตนี้นะครับมันปิดแดงนะครับเราก็จะเตรียมทบเงินนะผมก็จะใส่ทบเงินในออเดอร์นี้ไปที่ ห้าพัน บาทละกันนะครับทุกคน โอ้โหราคาดีนะครับผมได้ราคาดีในฐานะการกดขึ้นนะครับแต่ทุกคนเห็นไหมครับว่าออเดอร์นี้ผมปิดแพ้ไปที่ สองพัน บาทเลยนะครับถือว่าตรงนี้เนี่ยผมผิดพลาดเองครับไม่ได้รอราคาให้ชนเส้นเหลืองนะครับ โอ้ยในจุดนี้เนี่ยต้องมีไม้สามแล้วครับซึ่งจริงๆเนี่ยโหผมพลาดนะครับไม้สามนี่ผมต้องใส่ all in นะครับทุกคนนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวมารอดูกันครับ และเรียบร้อยครับบวกมาอยู่ที่ ห้าพันเก้าสิบห้า บาทนะครับตรงนี้เนี่ยก็ชนะมาในไม้ที่สามนะถึงแม้ผลโดยรวมของพอร์ตเนี่ยจะยังคงเหมือนจะมีการติดลบอยู่เล็กน้อยนะครับประมาณสัก หนึ่งพัน บาทนะแต่ผมมองว่าก็น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับการทำกำไรในรอบนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัวอย่างให้เพื่อนดูเฉยๆครับโอเคครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ครับเป็นกำลังใจกับผมด้วยฝากกดติดตามครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok ของ Easy Trade นะครับที่สำคัญใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Easy Trade นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับและสามารถทักไปหาแอดมินได้ว่า มิสเตอร์ จี อยากให้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม Easy Trade นะครับและเดี๋ยวแอดมินจะบอกเพื่อนเองครับว่าคุณจะต้องทำยังไงนะครับเพื่อที่ให้คุณเข้ามาอยู่ในกลุ่มของผมนะครับสำหรับใน อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับและหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยอยากจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันเนี่ยคุณก็สามารถเจอกันได้ทุกๆวันอังคารและวันพุธเวลา ห้าโมงเย็นที่สำคัญกดกระดิ่งไว้มีไลฟ์พิเศษมาเรื่อยๆครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย